เขมรสันดานมิจฉาชีพค่ะ โดนแฉมุกใหม่ปลอมเป็นอิสลาม หลบตม.เข้ามาขอทานในไทย ต้องบอกนะคะว่าช่วงนี้ข่าวเขมรมาแรงไม่แพ้ดราม่าใดๆอย่างเช่นเคยนะคะ จากเคสก่อนหน้านี้ค่ะ ที่กันจอมพลังได้ไปบังเอิญเจอสามแม่ลูกเขมร ที่แม่เนี่ยพาลูกมานั่งขอทานแถมไม่ได้พาไปเรียน แถมลูกไม่มีเอกสารอะไรเลย คุณกันจอมพลังก็ได้อัปเดตเอาไว้นะคะ บอกว่าเช็คข้อมูลแล้ว แม่มีลูกแค่สองคนแต่เด็กไม่ได้เรียนเลย ทางกัมพูชาน่าจะหาที่เรียนให้น้องนะครับ แล้วบางคนนะ คนไทยอ่านไทยต้องแปลไทยเป็นไทยอีกที แม่โดนจับแล้วอยู่ระหว่างรอส่งตัวกลับเขมรกับเด็กค่ะ ก็ถึงมือคุณกันนะคะ โดนจับก็ส่งกลับหมดแหละ เพราะว่าส่งไปตม.ต่อด้วยนะคะ แถมยังไม่มีเอกสารด้วย ส่งกลับแบบชัวร์ป้าบ ข่าวการจับตัวแรงงานผิดกฎหมายเรียกว่าสร้างความหวาดผวาให้กับกลุ่มต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเป็นอย่างมากนะ ไอ้พวกนี้มีการตั้งกลุ่มเตือนภัยกันเองด้วย โดยเฉพาะกลุ่มที่ตั้งใจเข้ามาขอทานไม่คิดจะทำมาหากินอาศัยหลอกเอาเงินจากความขี้สงสารของคนไทย โดยล่าสุดวันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะ กันจอมพลังโพสต์ข้อความลงในเพจ Facebook กันจอมพลังช่วยสู้ ซึ่งเป็นเคสจับขอทานเขมรรายล่าสุด โดยระบุข้อความบอกว่าผมเจอคนเขมรปลอมตัวเป็นคนไทยมุสลิมนั่งขอทานที่สุขุมวิทเพื่อเรียกร้องความสงสารและก็ขอเงินคนต่างชาติที่ผ่านไปผ่านมา และไม่ให้คนรู้ว่าเป็นคนเขมรมานั่งขอเงิน เหลี่ยมพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ความเห็นแก่ตัวยังเหมือนเดิม คนไทยหรือคนมุสลิมจะถูกต่างชาติมองแย่ยังไงไม่สน แล้วพอถอดผ้ามานี่ไม่น่าเชื่อ ทีมผมเคยพาตำรวจมาจับผู้หญิงคนนี้แล้วถึงสามครั้ง ในช่วงที่ด่านปิด พอถึงเขมรก็ลักลอบกลับเข้ามาฝั่งสระแก้วแล้วก็เดินทางต่อเข้ากรุงเทพทันที ผมว่าเราต้องรีบสร้างรั้วริมชายแดนให้ได้จะได้จบๆไปนะคะ ก่อนที่จะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกด้วยว่าเนียนมาก แล้วตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนไทยมุสลิมไม่เกี่ยวข้องเลย แต่เอาการอาการแต่งตัวของคนมุสลิมเนี่ยมาแต่งตัวหากินให้เขาเสียหาย นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คิดมุกใหม่มาแล้วค่ะ ลูกเล่นใหม่ๆอะไรใหม่ๆมาแล้วนะคะ ต่อไปนี้ต้องจับตรวจให้หมดใครอยู่ข้างทางตามฟุตบาทท่อน้ำ ใครพบเจอก็สามารถแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เลยนะคะ เพื่อช่วยประเทศชาติกำจัดภัยร้ายค่ะ
เอ้างี้นะหยิบให้ดูดิ แต่งตัวงี้เหรอ ตอนแรกแต่งตัวงี้ เราเป็นคนมุสลิมเหรอ อะ เราเป็นคนมุสลิมป่ะ เราเป็นคนมุสลิมเหรอ เป็นคนเขมร เราเป็นชาวอาหรับป่ะ เป็นชาวอาหรับเหรอ แล้วไม่แต่งตัวเหมือนเป็นชาวอาหรับเลยอะ
จ้าแต่งตัวแบบนี้ไม่ให้คน <laughs> คนรู้ค่ะ
ไม่คนรู้
จ้า
อย่างนี้คนเขาก็เข้าใจว่าชาวอาหรับมานั่งขอทานนะสิ จิตผ่านจากข้างหลังไหม ได้ป่ะ อย่างนี้คนก็เข้าใจว่าคนอาหรับมานั่งขอทานนะสิ เอาแล้วทำไมเราแต่งตัวแบบนี้ใครแนะนำ
จ้า
ใครแนะนำให้เราแต่งตัวแบบนี้
ทำเองอยู่มี มีคนทำมีมีคนเออ คนไทยอะ
คนไทยได้ไหม
ทำแบบนี้ก็
คนไทยทำแบบนี้
จ้ามีคน ไทยก็เดินทำตาม
ก็เลยทำตาม
จ้า
ไหนขอพาไปดูคนไทยที่ทำแบบนี้หน่อยได้ไหม
ไม่มีค่ะคนไทยแบบมีคนเดินก็ดูก็ทำแบบนี้ใครไม่ให้คนรู้
อ๋อเห็นคนที่เขาใส่ทั่วไปใช่ไหมไม่ได้มาขอทานแบบเราใช่ไหม
จ้า ไม่ให้คนรู้ จ้า
แต่เรามาขอทานแล้วก็แต่งตัวแบบนี้
จ้า
เราเป็นคนประเทศอะไรเนี่ย
จ้า
เราเป็นคนประเทศอะไร
เหมือนค่ะ
คนเขมร
จ้า
เคยถูกจับส่งกลับปะ
ส่งกลับ
เคยถูกรั่วไปส่งกลับ
จ้า
ส่งกลับไปเมื่อเดือนไหน
เดือนนาและเดือนจังนาแล้ว
ลงกลับไปนานแล้ว
จ้า
นานนี่กี่เดือน
สามสี่ห้าเดือนสาม
ฮะ
สามสี่ห้าเดือนแล้ว
สามสี่ห้าเดือน
สี่เดือนห้าเดือน
อ้าว โดนวันที่หกกันยา อ้าว โดนวันที่หกกันยากลับมายี่สิบเจ็ดกันยาเลยอะ โอ้กลับมาเร็วมากเลยกลับมาที่นี่นี่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ได้ ออกออกออกไปก็ไปเขมรแล้วก็กลับมาค่ะไม่ได้ไปไม่ได้อยู่เขมร
กลับไปเขมร
กลับเขมรแต่ไม่ได้อยู่มาตรงนี้ค่ะ
แล้วเขาส่งไปที่ไหนตอนที่ตำรวจจับเขาส่งไปที่ไหน
ไม่ได้อยู่ ตรงอยู่ไอ้ข้างแรมอะแรม
แรม
จ้า
เขมรป่ะ
จ้าเขมร
แล้วส่งไปเขมรเสร็จแล้วกลับมานี่ยังไงอะ
มาหลบหลบค่ะ
หลบมา
จ้า
หลบมายังไง
หลบหลบหลบมาก็มีคนไทยทำงานก็ขอมาที่มาด้วย
ขอติดมาด้วย
ขอมา จ้าขอมาด้วย
อ้าวแล้วเราข้ามมาจากเขมรนะข้ามมายังไงอะ
เขาทำงาน เดินมาหลบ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 เรามีคน คนไทยแบบทำงานน่ะ
เสียตังค์พาข้ามมาไหม
สามพันค่ะให้เขา
สามพัน
จ้า
ให้ใครอ่ะ
ให้คนแบบ เออ ทำอะไรทำอะไรก็ขอมาไม่ได้รู้จักอ่ะ
ให้สามพัน
จ้า
แล้วใครเป็นคนพาเดินข้ามมาจากเขมร
จ้า
ใครพาเดินข้ามมาจากเขมร
ไม่เดินในนิดหน่อยก็เจอคนไทยแล้ว ก็ขอมา ก็เขาให้มา
เดินในเขมรน่ะเหรอ
จ้า
ให้เขาสามพัน
จ้า
คนไทยอยู่ในเขมรเนี่ยนะ
ไม่ได้คนคนไทยแบบ ทำงาน เอฟ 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 เขมรน่ะก็บอกเออกลับบ้านก็ไปด้วยก็ขอให้ตาม
เหมือนคนพาข้ามอย่างเงี้ยเหรอ
จ้าคนแบบทำงานทำนี่ทำนูนทำอะไรอะไรเขาทำงานอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยต้นทำ
ตัดต้นไม้เหรอ
จ้า
ตัดต้นไม้
ทำอะไรเออแบบเออทำมะม่วงอ่ะ
มะม่วง
จ้าทำไม้อ่ะทำแบบทำมันนี่ทำมันนุ่นทำมันนี่ทำมัน
อ่า
จ้า
แล้วเขาจับส่งเขาส่งที่ไหนเวลาเขารวบไปแล้วก็ไปส่งที่ไหน
จ้า
เวลารวบแล้วเขาไปส่งที่ไหน
เวลานี่ก็ส่งแบบอยู่เออไปเร็วอ่ะ
แปดริ้ว
จะให้ก็มาเองเลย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 
แปดริ้วเขาไม่ได้ส่งแถวอารันเหรอ เขาไม่ได้ส่งปอยเปตเหรอ
คนเด็กมาตรงนี้เหรอ
แม่เวลาตำรวจอ่ะเขาส่งเรากลับอ่ะ
อ๋อกลับเขมรส่งเขมรจ้ะ
ส่งเขมรส่งไปที่ไหนปอยเปต
ส่งอ่าเออแรม
แรม
จ้า
แรมคืออะไร ได้ตังค์วันกี่บาทเนี่ยมานั่งงี้
สองร้อยจ้ะ
สามร้อย
สอง
ใช่เปล่าแล้วสองร้อยจะมานั่งทำไม
สองร้อย
สองร้อยจะคุ้มตรงไหนอ่ะ สองร้อยจะคุ้มเหรอทำงานอยู่เขมรได้มากกว่าสองร้อยอีกมั้ง
มานั่งสองร้อยจริงๆ
แล้วทำไมเราไม่ทำงานอยู่ที่เขมรเพราะอะไร
เนี่ยมาตั้งนี้แต่อายุยี่สิบแล้วแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงนี้มามาตั้งอายุยี่สิบแล้วอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแต่
เอาเอาประวัติประวัติที่เมื่อกี้มาหน่อยดิ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อันนี้อายุสิบเอ็ดแล้วค่ะเออเออห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
จ้ะ
อยู่ไทยมากี่ปีแล้ว
อยู่ตั้งอายุสิบยี่สิบกว่าค่ะ
อยู่ยี่สิบกว่า ทำไมพูดไทยยังไม่ค่อยชัดเลยอยู่มาสามสิบปี
ไม่รู้พูดได้จ้ะพูดไม่ได้จ้ะ พูดได้นิดน้อยพูดไม่ได้
ฮะ
พูดไม่เป็นค่ะ
ใครแบน อะไร นะ อ๋อข้างหลัง อ๋อ ชื่ออะไรนะ
จ้ะ
ชื่ออะไร
ที่
ที
จ้ะ
แล้วทีไม่ทำงานอย่างอื่นนะ
ไม่ได้
ทำไมเราถึงมานั่งอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ทำงานอย่างอื่นนะอยู่ประเทศไทยทำอย่างนี้มาตลอดเลยสามสิบปี เนี่ยวันนี้เดี๋ยวคน มุสลิมคนอาหรับเนี่ยคงเขาคงโกรธมากอะดูทรงแล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ดีไปทำแบบเนี้ยคนอาหรับเขาก็จะไม่พอใจอะนะเนี่ย เสียหมดอะ เวลาเรามานั่งขอเราบอกคนอื่นไหมว่าเราเป็นคนเขมรนะ เราก็ไม่ได้บอกเขาถูกป่ะ แต่คนนะเขาเข้าใจว่าเราเป็น คนอาหรับทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็น เสียหมดอะ เราเข้ามาได้ยังไงน่าตกใจมากเลยเข้ามาไทยได้ยังไงช่วงนี้ด่านปิดอยู่ มันเข้าง่ายมากเลยอะ
เขา กาติดก่อนก็ เวลาออกไปก็กลับมาอะไรไม่ได้อยู่เขมร
เหรอมีบ้านอยู่เขมรไหม
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
เหรอ
จ้ะ พอแม่ตายแฟนก็ไม่มี
แล้วทำไมเรากลับมาอยู่ไทยเราไม่เลือกทำงานอย่างอื่นนะทำไมเรามานั่งแบบเนี้ย
ตาไม่ดี
เอาแล้วทำไมเราไม่นั่งขอที่เขมรนะ
เหมือนไม่มีคนเดิน
พนมเปญเนี่ยเข้าไปข้างในเลย มีลูกไหม
จ้ะ
มีลูกไหม
มีค่ะมีลูกอยู่เขมร
ลูกอยู่ใคร
อยู่ ตอนนี้มีแฟนแล้ว
เอาแล้วทำไมเราไม่อยู่กับลูกอะไม่ให้ลูกช่วยดูแล
ลูกก็ลำบากตังไม่มี
เหรอ โอ้ เป็นอย่างนั้นไป แล้วกลับมาได้เรื่อยๆทำไมมันกลับมาง่ายอย่างประเทศไทย หืม
จ้ะ
ลักลอบเข้าง่ายจัง